ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ อยู่กับฝนอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะโอ้ฝนจะมานะคะ พอดีแบตจะหมด ฝนจะมารีวิวสกุชี่นะคะ ที่ฝนเพิ่งได้มาใหม่ เมื่อ สองสามวันก่อน คือหลายๆวันนั่นแหละที่ฝนได้มานะคะ แล้วเราก็เลยเอามารีวิวทีเดียวเลยเนาะ ซึ่งมีทั้งวันเสาร์ แล้วก็วัน วันไหนวันวันอังคารหรือวันพุธ เออวันพุธนะคะ คือฝนไปดูหนังกับเพื่อนแล้วก็เลยติดมาเนาะ ก็ไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ก็จะเป็นนี่เนาะ อันนี้เราซื้อมาเมื่อวันเสาร์นะคะ นิ่ม slow มากนะคะ มันก็ไม่นิ่มมากนะ แต่ว่ามัน slow นะคะ มีแพ็กเกจนะ แต่ว่าเราไปไว้ไหนก็ไม่รู้เนาะ ก็ไม่รู้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหนของบ้านแล้วนะคะ นิ่ม slow มากนะคะ ชิ้นเล็กมากเลยนะ ชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะ นะคะ ก็ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เรารีวิวไปแล้ว แล้วพ่อก็โทรมาก็เลย กล้องก็เลยดับไปเลยนะคะ นี่เป็นโดนัท Hello Kitty ของปี สองพันเก้า นะคะ นี่แท็กค่ะ ลายเส้นอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม สองพันเก้า นะคะ นิ่ม slow ค่ะ เราชอบสีฟ้ามากๆเลยนะคะ เราก็เลยซื้อสีฟ้ามานะ เราเพิ่งได้มาเมื่อวันเสาร์นะคะ อันนี้ตอนแบบว่า เราไปซื้อมานะคะ นี่ น่ารักมากเลยนะคะ ก็อันนี้น่าจะแรแล้วเนาะ เพราะว่าต้อง สองพันเก้าร้อย นะคะ อันนี้นะคะเป็นของ Deco May Shop ฝนอยากได้มานานมากเลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยได้เลยนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ให้ซื้อเนาะ แต่ว่าเป็นตังเรานะ ใช่ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ มีลายเส้น Deco May Shop อยู่ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ มันเป็นกลิ่นแบบมันจะหอมก็ไม่หอมนะ แต่ฝนชอบนะคะกลิ่นแบบเนี้ย มันมีสีแบบว่าเป็นสีทองทองติดมือฝนด้วยนะคะ นี่ติดติดนิ้วฝนเลยนะคะ ก็นะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าแรหรือยังใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจนะคะ วันแรกที่เราซื้อมาเออเนี่ยเห็นป้ามันเป็นคราบเลยอะคือตัวสกุชี่นะคะ มันน่าจะโดนแดดมากเกินไปนะคะ สีมันเลยติดหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นนี่เลย ตัวนี้อยากได้มากๆเลยนะคะ เป็นซาลาเปามันจู เป็นมินินะคะ ของชวาค่ะ มีลายเส้นชวานะคะ นี่ นี่น่า อันนี้เป็นสี limited หรือเปล่าคะ น่าจะใช่นะ เพราะว่าที่ว่าเขาผลิตมาน้อยนะคะ นี่เป็นสีน้ำเงินนะ นะคะ นี่เราแบบว่าไปซื้อที่ร้านชวามานะคะ แพ็กเกจเราก็เก็บเอาไว้อย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ อยู่ในถุงของชวาด้วยนะนี่ นี่นะคะ รับประกันแน่นอนว่าซื้อจากร้านชวานะคะ นี่แพ็กเกจค่ะ นี่มีแท็กด้วยนะแสงเข้า นี่นะคะ เป็นแท็กบอเชนสีฟ้านะคะ แล้วก็ปักกี้ก็สีฟ้าค่ะ นี่นะคะ แพ็กเกจก็เล็กน่ารักมากเลยนะ เทียบกับหน้าก็ไม่เล็กมากหรอก ก็ฝ่ามือประมาณนั้นแหละเนาะ ก็นะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็น เอ่ม Animal Bun นะคะ นี้ไปซื้อที่ว่าไปเดอะมอลล์ บางกะปิกับเพื่อนนะคะ ก็ไปเจอร้านหนึ่งนะคะ อยู่ชั้นโรงหนังอะ น่ารักมากเลยนะ เราก็เลยซื้อมานะคะ อยากได้ก็เลยซื้อมา นั่นแหละ น่ารักนะคะ เราเห็นเหมือนมีลายเส้นของพุนิมารุอยู่ตรงนี้ เห็นกับเราไหมเนี่ย โฟกัสหน่อยสิ นี่นะคะ น่าจะเห็นอยู่แหละเนาะ ของ คนสายตาดีก็น่าจะเห็นนะคะ ซึ่งมันมีแพ็กเกจ ที่น่ารักมาก ไปไหนอีกแล้ว เราเอาส่งแพ็กเกจ เอิ่ม เราไป ทำตกไว้ไหน อ๋อ อยู่นี่ นะคะ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่นะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูราคาสี่ตัวแค่นี้เอง มีนะคะ เป็นแท็กอะคริลิกนะคะนี่ นี่นะคะ เป็นแท็กอะคริลิกรูปบ้านนะคะ โอ้ แล้วก็มี ball chain สีชมพูนะคะ แต่ว่า ปักกี้เป็นสีใสนะ สีขาวใสอย่างนี้นะคะ น่ารักนะคะ แพ็กเกจก็เล็กมากๆเลยนะ นี่นะคะ มันจะเขียนด้านบนว่า mini animal bun นะคะ ฝนเลือกเป็นตัวหมูค่ะ ฝนชอบอะไรที่แบบว่าเป็นสีชมพูสีฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลย นี่นะคะ เป็นต้นหอมนะคะ นิ่มสโลนะคะ มันเป็นของแบบว่าแบรนด์ใหม่นะ อะไร ปอมปอมสกุชชี่นะคะ ดูความ slow นะ นิ่ม slow นะคะ หอมด้วย แต่ไม่ได้หอมเป็นกลิ่นหอมแบบหอมอีลิทนะคะ เพราะอันนี้มันเป็นแค่ต้นไงไม่ใช่เป็นหัวนะคะ นี่นิ่ม slow นะคะ เห็นปะ นะคะ ชิ้นก็ไม่ใหญ่นะคะ มันเป็นมินินะ แต่ว่ามันก็ยาวเกินมือฝนอะเห็นปะ เห็นปะเนี่ย ยาวเกินมือออกมาหน่อยนึงนะ น่ารักนะคะ มีแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจ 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 ฝนชอบลืมหน้าลืมหลังเนาะ อ่า แพ็กเกจใหญ่มาก นี่นะคะ ยาวมากเลยอะ <laughs> แพ็กเกจอะ ดูสิ แพ็กเกจถึงนี่เลยนะ ถ้าเอาออกก็ถึงนี่เลยนะคะ นี่ เกือบถึงข้อพับเลยนะคะ ก็ มี นี่ค่ะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะ ฝนชอบมากเลยอะตัวเนี้ย เป็นครีมพับมิกกี้เมาส์นะคะ ของ Goldie Good นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแพ็กเกจให้ดูนะ แต่ว่า ball chain เราไว้ที่ เราไว้อีกที่หนึ่งอะซึ่งมัน ก็ค่อนข้างไกลอยู่นะ เราไม่ขอเดินไปหยิบแล้วกันนะคะ นี่นะคะ แพ็กเกจแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรูที่ว่ามันห้อย ball chain ขึ้นมานะคะ นี่เป็นแท็กค่ะ ซึ่งมันน่ารักมากอะเรารีบซื้อเลยนะคะ มันน่ารักนะคะ นี่ก็ของใหม่เราก็มีมาประมาณนี้เนาะ เรามีถ้วยกาแฟของลูซิโอด้วยนะคะ มีแท็ก มีแพ็กเกจครบอยู่แล้วเนาะพวกนี้ เราเก็บอย่างดีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะแท็กถ้วยกาแฟลูซิโอ น่าจะอยู่ในถุงนี้นะ นี่นะคะ แพ็กเกจกับแท็กแล้วก็ปักกี้นะคะ ball chain นี้เป็นแท็กนะคะ เขียนว่าลูซิโอนะคะ มี ball chain สีชมพูแล้วก็ปักกี้สีชมพูค่ะ แพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้เลยใสๆนะคะ ก็ค่ะ เรามี French Press ของ เอนจี้ ด้วยนะ อยู่ไหนแล้วล่ะ French Press เอนจี้ อ่ะนี่ไง นี่นะคะเป็น French Press นะคะ หอมมากนะคะ ชิ้นนี้ slow สามสิบสามจุดแปดเจ็ด วิเลยนะคะ ซึ่งมัน slow มาก เราไปวัดระยะเวลามาแล้วนะคะ ซึ่งมันแบบว่าไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า ชาตินี้อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ดูสิ มัน slow มาก ถ้าเราเอาไปเข้าตู้เย็นมันคงจะแบบว่า ไม่มีวันขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเรามันขึ้นเดี๋ยวเราจะให้ดูลายเส้นนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเอาแพ็กเกจมาให้ดู โอ้ยแพ็กเกจร่วง หาไม่เจอ มันยังขึ้นไม่สุดอะมันมองไม่เห็นเห็นไหมล่ะ พอจะเห็นอยู่ไหมอะ ถ้าพอจะเห็นจะให้ดู เดี๋ยวนะ นี่นะคะ เขียนว่า เอ็น จี นะคะ เห็นปะ นี่ มันยังยับยับอยู่นะคะ เดี๋ยวรอมันขึ้นให้สุดก่อน ระหว่างนี้เราจะเอาแพ็กเกจมันให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เป็นแพ็กเกจค่ะ มีสายรัดอยู่ด้านในนะคะ นี่ เห็นไหม สายรัดออกมา สายรัดเจ้าจงออกมา นี่นะคะ สายรัดสีทอง แพ็กเกจก็เป็นแบบนี้เลย เอนจี้ เป็นอะไรที่ slow แล้วเราก็ชอบมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ลายเส้น เอนจี้ มองเห็นไหม นี่นะคะ ตรงนี้นะ นี่ เห็นอยู่เนาะ นะคะ ก็มีอะไรอีกไหมอะ ของใหม่ ก็จะมี อ้อ มีนะคะ นี่เป็นปังแผ่นนะคะ นิ่ม slow นะคะ แต่ว่ามันเลอะแล้วอะ เมื่อวานนี้เราวางไว้บนที่นอนนะคะ เราซึ่งไม่รู้ใครมาเอาไปเล่นนะ ซึ่งมันเป็นสีขาวใช่ปะ เห็นปะ มันเลอะหมดเลยอะ เออ เราก็แบบอยากได้สีชมพูนะ แต่ว่า มันไม่มีนะคะ เราอาจจะยุ่งกับผมนิดนึง เพราะว่าเราเพิ่งย้อมสีไปแล้ว มันจะแบบว่าดูฟูๆนะคะ ถามว่าย้อมทำไมก็อยากย้อมนะคะ เราชอบย้อมสีผมเนาะ นี่นิ่มสโลว์นะคะ นี่ อืม อาจจะดูไม่ออกเพราะว่าเราไม่ได้กัด เพราะว่าเรายังต้องไปโรงเรียนอยู่นะคะ ไม่ใช่ของแท้นะ ไม่ใช่ของ iBloom นะคะ แต่ว่ามันก็น่ารักดีก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็จะเป็นพวกแบบว่ามิลลี่สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเราเคยรีวิวลงไปหรือยังนะคะ เราจะแพ็กเกจให้ดูทีเดียวเลยนะคะ Bread Doll Brownie นะคะ อันนี้เราไม่ได้ซื้อจากร้านชวาที่เราเคยรีวิวนะคะอุ้ยจะสิบนาทีแล้ว แล้วก็เป็นมิลลี่สีฟ้านะคะ เดี๋ยวสิบนาทีแล้วลงไม่ได้ แล้วก็เป็นนี่ไอติมของยัมมี่แบร์นะคะ นิ่มสลูค่ะ เป็น Bread Doll ไอ Sugar นะคะ แล้วก็เป็น Bread Doll เบอร์รี่ค่ะ แพ็กเกจก็นี่เลย นี่นะคะ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คลิปนี้ฝนก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ฝนด้วยนะคะ